พี่น้องผู้รักชาติปกป้องแผ่นดินที่เคารพทุกท่านครับ สิ่งที่จะนำเสนอในเวลาอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า นั่นคือฮุนเซนจะทำอย่างไรกับประเทศไทย ภารกิจวันนี้เป็นภารกิจขับไล่รัฐบาลไส้ศึกและนักการเมืองขายชาติ พฤติกรรมที่เห็นชัดที่สุดไม่ต้องลากยาว เพราะอาจารย์แก้วสรรกับขวัญสวงได้อธิบายหมดแล้ว เหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เขมรยิงใส่ทหารไทยเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที หลังจากนั้นมีนักการเมืองขายชาติบางคนอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลโทรไปสั่งแม่ทัพภาคสองว่าให้งดตอบโต้หยุดยิงตอบโต้ทหารเขมร พี่น้องทั้งหลาย มันจึงเป็นที่มาที่ท่านแม่ทัพภาคสองบอกว่าท่านโทรศัพท์หายเพราะไม่ต้องการรับสายจากนักการเมืองลูกสมุนทักษิณเลวร้ายไปกว่านั้นพี่น้องทั้งหลาย วันที่ ยี่สิบแปด ไปเจรจาที่มาเลเซีย บอกว่าขอให้หยุดยิงทันทีเวลา สิบแปดนาฬิกาภูมิธรรมว่าอย่างนั้น แต่ฮุนมาเน็ตบอกว่ายังขอหยุดยิงเที่ยงคืน ยี่สิบสี่นาฬิกาฮุนเซนสั่งฮุนมาเน็ตมาอย่างนั้นภูมิธรรมก็ยอมพี่น้องครับ แต่ที่น่าเกลียดไปกว่านั้น นี่เพื่อนเพื่อนจากสำนักข่าวกองเขารักชาติเขาบอกผมว่ามีลูกสมุนของทักษิณแจ้งไปที่กองทัพเวลาห้าทุ่มบอกให้ทหารไทยหยุดยิงก่อนเพื่อแสดงความจริงใจกับทหารเขมรให้ทหารไทยหยุดยิงห้าทุ่มเพื่อเกรงใจแสดงความจริงใจต่อทหารเขมร พี่น้องทั้งหลาย แต่ที่มันอัปยศที่สุด การเจรจา ที่มาเลเซีย ไม่เคยถามกองทัพเลยสักคำว่ารบไปถึงไหนแล้วทำตามลูกพี่บอกอย่างเดียว พี่น้องครับ นี่คือเหตุ เหตุที่ทำให้ ต้องเป็นตาบาปในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่เราต้องเสียแผ่นดินไทย บริเวณปราสาทตาควายให้กับเขมร เพราะมันไปหยุดยิงโดยไม่ถามกองทัพเลยแม้แต่คำเดียว บันทึกไว้ว่า ในแผ่นดินรัชกาลที่สิบ รัชสมัยของพระองค์ท่าน มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล มีนายกรัฐมนตรีชื่อนางแพทองธารชินวัตร มีรักษาราชการนายกรัฐมนตรีชื่อภูมิธรรมเวชยชัย ไอ้พวกนี้ทำให้เสียแผ่นดินในรัชกาลที่สิบ ต้องเอาชื่อพวกนี้ไปสลักไว้ในหนังหมาขี้เลือนครับพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับ แล้วฮุนเซนจะทำยังไง วันนี้ คน ที่พนมเปญ กำลังมาชุมนุม แล้วก็เรียกร้องต่อฮุนเซนเพราะฮุนเซนประกาศว่า ทหารของกัมพูชาเสียชีวิตห้านาย แต่ยังหาไม่พบอีก หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นายไม่รู้ทหารเขมรหายไปไหน ญาติพี่น้องของทหารเขาก็มาเรียกร้องว่าไอ้ฮุนเซนมึงเอาทหารเขมรไปไหนวะ พี่น้อง ประโยคที่ดัง บริเวณอนุสาวรีย์สันติภาพกลางกรุงพนมเปญเขาร้องว่าเด้งอะฮุนเซนเด้งอะฮุนเซนแปลเป็นภาษาไทยว่าฮุนเซนออกไปฮุนเซนออกไปฮุนเซนออกไป พี่น้องครับ คนเขมรเขาก็รู้ว่า วันนี้ ฮุนเซนกำลังทรยศต่อประชาชนชาวเขมร เช่นเดียวกัน คนไทยก็รู้ว่า ตระกูลชินวัตรทักษิณแพทองธารทรยศต่อประเทศไทย ทรยศต่อคนไทย ทำตัวเป็นไส้ศึก มีนิสัยสันดานขายชาติ พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้ เขากำลังสะสมอาวุธ เพื่อที่จะเปิดสงครามกับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง เพราะเป็นทางรอดทางเดียวของระบอบฮุนเซน ไม่อย่างนั้นคนเขมรจะไปลากคอฮุนเซนมาแขวนคอประจานกลางกรุงพนมเปญจึงต้องทำสงครามกับไทย ฮุนมาเน็ต ติดต่อไปที่สหรัฐอเมริกา ขอเชิญ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ของสหรัฐอเมริกาชื่อนายพีท เฮกเซล ให้รีบมาเยือนกรุงพนมเปญ แล้วจะทำสนธิสัญญา ระหว่าง กองทัพเขมรกับกองทัพสหรัฐอเมริกาว่าใครเป็นศัตรูกับเขมรเป็นศัตรูกับสหรัฐใครเป็นศัตรูกับสหรัฐเป็นศัตรูกับเขมร หลังจากเซ็นสัญญาจบพี่น้องทั้งหลาย ฮุนเซน จะสร้างสถานการณ์และจะเปิดสงครามกับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องครับ ไอ้คนที่มันเป็นเผด็จการนั้น มันไม่ได้คิดถึงพี่น้องประชาชน ดังนั้น ผมอยากจะฝาก ไปถึงพี่น้องชาวเขมร เหมือนคนไทย คนเขมร ก็กำจัดระบอบฮุนเซนคนไทยก็กำจัดระบอบแพทองธารและทักษิณ พี่น้องครับ ทำพร้อมกันทั้งสองประเทศแล้วเราจะอยู่กันอย่างสันติสุขมีสันติภาพถาวรตลอดไปครับพี่น้องทั้งหลาย สุดท้ายพี่น้อง ภารกิจที่สำคัญที่สุด ต้องให้กำลังใจกองทัพไทย ให้กำลังใจทหารไทย ให้เตรียมพร้อมเพื่อเอาแผ่นดิน ที่เขมรยึดไป บริเวณปราสาทตาควายกลับคืนมาให้คนไทย เพื่อไม่ให้ตาบาปนี้ มันอยู่ชั่วลูกชั่วหลานว่าตระกูลชินวัตรพรรคเพื่อไทยทำให้เสียแผ่นดิน ทหารไทย คนไทยจะเอาแผ่นดินนี้กลับคืนมาให้เป็นของคนไทยทุกคนครับพี่น้อง